โอ้ หลายคนเด้ดอกอัญชันกะมีแต่ดอกแห้งกะเอาไปแช่น้ำมันกับ ดอกอัญชัน
ไปเลยเด้อไปใช้ก้าไปเลยเด้อ
อ้าวไปใช้อีกเลย
ผู้ขึ้นไปทั้งคืนแล้ว
ดอกอัญชันพี่น้องเก็บดอกอัญชัน
โอ้มันเขาหัวเขาสวนเลยเด้อ
โอ้ แช่น้ำเอาน้ำมัน
เอาลงลงลงเอาบ่วง อันนี้ก็อยากได้บ่วงเอ้า
นี่นะตก
ไม่อยากเออ
มันแล้วก็น้ำตืบอีกคันเด้ เด้ทุกคนน้ำดอกอัญชัน จังหน่อยจะเอามาคั่นแปลงแต่ว่าต้องเกี่ยมอันนั้นก่อนน้ำใบเตยบ่ทันได้ พากันเห็ดขนมต้มพี่น้องกราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้วันอาทิตย์ พี่น้องเมย์สบายดีป้าลุงหรือยังสิพากันเห็ดขนมต้ม
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนลูกสวัสดี
หักเสียงยั่วๆอยู่
สวัสดีค่ะเออสวัสดี
บ่มีไผนอนบัดนี้ ประตูกำลังขูดมะพร้าว
อยู่เอ้ย ไอ้เลยทั้งนั้นนะ
ไม่ไปเบิ่งดูมันแค่กล้านะไม่ โอ้สิได้กินดูบ่ขนมมื้อนี้สิเป็นขนม
ก็สิได้เป็นอันนั้นแหละ คั่นแป้งก่อนก็ได้เดี๋ยวสิดังไข่ดอก
โอ้ยดังพอแฮ
ดังแล้ว
<laughs> มีแต่ขวดใสแล้ว
อ่ะ
ปนกันก็ได้
ก้ากินข้าวก้า
มันจะงาม
ปนกันบ่
เออ
แต่เก้ากิ้งนะกิ้งเอาตัวนี้เนี่ยงาม
ฮะ
กิ้งตัวนี้งาม
บ่เอาปนกันจะคัก
ว่าเพื่อนนะ
ทำไมกล้ากินเลยลูก
ตอนที่สิแบ่งแป้งเป็นสองส่วนเด้อพี่น้อง
กล้ากินเลยขนมนะ
สิแบ่งแป้งเป็นสองส่วนเพราะว่าเฮาสิใส่ดอกอัญชันสีดอกอัญชันกับสีใบเตยเนาะทุกคน สิแบ่งแป้งเป็นสองส่วนแบบนี้
เอาแม่น้ำ เอาแม่น้ำ
นะ แบ่งแป้งเป็นสองส่วน
เอาจับเอามันนี่
ไปจับนะจับจะอ่านหาไม่จับหายเด้อ
เพราะว่าเขาจะเห็ดสองสี ดอกอัญชันกับใบเตย
แม่กินข้าวแล้ว
แป้งข้าวเหนียวแป้งสำเร็จรูปนี่ จะเป็นแป้งข้าวเหนียวแบบนี้ทุกคน บ่แม่นแป้งข้าวเจ้าเด้อสจิวจะใส่แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียว
กินกับข้าวขนมน่ะ
<coughs> ปลาตุกยังขูดมะพร้าวอยู่ ก็แน่แม่ลูกอ่อนเนาะเห็ดขนมบ่อยากสิว่าเลย
ขนมแม่ลูกอ่อนใครอยู่ดอกขี้มูกลูกขี้มูกลูกบ่มีขี้มูก <laughs> ลูกขี้มูกเช็ดขี้มูกไปน้ำเฮ็ดไปน้ำ
ขนมแม่ลูกอ่อนก็คนซื้อเขาก็บ่อยากซื้อดอก
<laughs> เนี่ยไปล้างขี้เอ้ยบอก
มันลูกขี่มันไปล่างขี่เพราะ
เออไปล้างขี้เอ้ยไปอยู่ในเล็บไปยังเนาะ
ใครก็เฮ็ด
ล่างขี่แล้วพอมาขั้นแป้ง
เออ
ใครแต่เฮ็ดกินเองพี่น้องถ้าแม่เฮ็ดขายเขาก็บ่อยากกินแล้วจะเลยลูกขี่ลูกโต๊ดผัดเอามือไปบายขี่ล้างขี่ลูกแล้วมาคั่นแป้ง มันก็นัวเข้ากันนะทุกคน ประมาณนั้น
ตัวนี้
เออ เดี๋ยวใบเตย อันนี้ใบเตยเด้อทุกคน จะสิเทใส่เถื่อละอันนั้นแหละก็หันจะนวดไปน้ำพันดิ นี่จะนวดแป้งอันนี้นะ
ตัวแป้งบ่ได้ใส่น้ำตาล
กล้ากินเลยลูกไอ้กล้าเบิด
แม่ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
บ่ได้ใส่
เอ้า เวลาเฮา
เด็กน้อยมันเขาบ่กินหวาน
บ่แม่น มันหวานเกินนะ เฮาใส่หน่อยนึง
เฮาบ่กินหวาน
บ่หวานเลยบ่
เออ กินแบบดูแลรักษาสุขภาพ เฮ้ย แป๊บนึง แม่ค่อยเทได้ แม่เฮ็ดนะ ค่อยเท แล้วก็นวดไปพร้อมมันเลย ใบเตยกับปลาตุกตำ ทุกคนเอ้ย มันบ่มีแนวปั่น เฮ็ดแบบบ้านนา ตำเอา เฮ้ย บ่แม่นแนวเล่นเด้ลูกเอ้ย
บ่แม่นแนวเล่น
คั่นได้แค่คนเดียว
ขี้มือ ขี้มือ ขี้มือ
มันปั้นจังปั้นซอยแม่ ล้างมือให้สะอาดซะก่อนๆ
ขี้มือล้วน
จังปั้นเด้อ
เขาล้างแล้วแม่
บ่แม่นสิเฮ็ดคือว่างานนะ ปั้น ปั้นกับอีหมวย แลพี่ๆ
หมวยเช้าแท้นะ
น้อยว่าหั่นเนาะ แต่ยังน้อยเนาะ แม่เฮ็ดขายเด้ แต่ว่าตัวมันแหลเฮาก็บ่ได้ขายดอก ก็เอาตัวมันดี
เบิดแล้วไปเอา
มือมันบ่ล้างมือ
บ่ได้กล้าก็สินอนก็บ่นอน
บ่ล้างเลย
เฮ้ย แบบว่า แบบว่าคันนอนมันก็นอนตุก แต่ว่าเฮาต้องอยู่กล่อมมันตลอดเด้
โอ้ย อันนี้คือการเอาออกจากนมคือมาว่านี่ ออกจากนมคราวเดียวก็นอนแล้ว นี่นอนเฮิงแน่ เฮากล่อมนะ
จะไปเฮ็ดแบ่ง เฮ็ดใส่กับสีอันนั้น สายมันต้องหลายกว่าอยู่แล้ว
ใส่มันต้องหลายเนาะ
นวดราวๆ กับนวดราวๆ ให้ได้ 3 ชั่วโมงนะพี่น้อง มันจังได้แป้งที่มันนุ่มนิ่ม น่ารับประทานนะคะพี่น้อง
3 ชั่วโมงปานนั้นบ่
เฮาล้างมืออีก เฮาล้างมือสามเทื่อ
นี่ทุกคน อันนี้เป็นใบเตย ใบเตยสดๆ สดๆ จากอันนี้เลย เขาปลูกเองเนาะ เดี๋ยวอัน พากันเฮ็ดกินนะพี่น้อง คิดอยากก็เฮ็ดกิน บ่แม่นว่าเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเลย โอ้ย น้อยน้อย
ใส่อีกบ่
เอามาอีก แล้วก็ได้ จะเป็นหยัง เพราะว่าแป้งแม่ยัง แป้งข้าวเหนียวนะ เอามาตื่มก็ได้
เพื่อที่เป็นขนมมันออกบ่ได้ออกมาเป็นธรรมดา หลายขั้นตอนเนาะ ต้ม เพื่อสิหยัง เพื่อสิผัดใส่ผัดพุง
ยากนะ ยากอยู่นะ เฮ็ดขนมก็ได้ แต่ว่ายามบุญยามหยังบ่ค่อยเฮ็ดนะทุกคน มันยาก เฮ็ดขายก็สิก็บ่ได้เฮ็ดคุมื้อนี้นะ ตะกี้ยังว่าเฮาบ่ยากลูกยากเต้า
ผัดใส่ออกมาบ่เป็นอะไรบ่งามเนาะ
ยากลูกแล้วก็บ่ได้เฮ็ด มีแต่เอาลูกเอาเต้าให้เฮา บ่ได้ขาย ตะกี้น่ะขายก็พอได้ใช้อยู่เงินน่ะ ขายขนมน่ะ ตะกี้เฮาสิเฮ็ดขนมต้ม เฮ็ดทั้งขนมต้มทั้งขนมครกคือผู้เดียวเฮา
แต่มีใหญ่นอนอยู่นะ
เออ ต้องมีคนเอาลูกให้ก็ได้
นอนอยู่ ลองเบิ่งลองหาบ่
ได้เบิด ถ้ามีผักก็มัดผักพร้อมเด้ ลงตลาดนั้นได้ พอได้ใช้ แต่ว่าคือคุมื้อนี้แล้ว โอเค
กินน้ำให้ลูก
มันเนียนเลยได้ตุ๊กเนียนเลยได้
ขี้มูกเหรอ
เนียนเลยได้ตุ๊กเนียนเลย
อย่างนั้นเอามาเอ้ยเสร็จเองก็เป็นเอ้ยนี่เลย
ดอกอัญชันพี่น้องสีสวย
นะไว้ มาแม่กินมาแม่
ดอกอันใหม่อยากเล่นมันคือสลามมันได้สะ
ไปถอดคนไปถอดคนถอดนอกคน
มันคือ
มันใส่อีกแต่จากแล้วโคตรแม่วะ จากแล้วน้อยหนึ่งนะ
ถ้าเคยเห็ด มันคือเหนือมันคือลาม
ถอดแล้วถอดแล้วลูก
ถึงจะถึงจากไหน
มาแม่ไปเปลี่ยนเครื่อง
ปลาทุกกำลังขัวสายทางนั้นได้ไปเบิ่งปลาทุกขัวสายทุกคนวิธีขัวสายมะพร้าวไว้แบบนี้เด้อทุกคนวิธีพักแป้ง พักไว้1 ชั่วโมง
แล้ว
โอเค
ชั่วโมงตรง
เฮาบ่เน้นใส่หลายปานใดดอก เฮาก็ประหยัดเพราะว่าเฮาย่านมันแป้งเหลือ
เปลือกเปลือกมันบ่
เฮาเฮ็ดให้ได้ก็เหลือน้อยหนึ่งอันใส่บัดสุดท้ายนะตุ๊กของแนวอันเฮาประหยัดใส่อันเด้ นะพี่น้องขัวใส่ปลาตุ๊กเราขัวเป็นเฮาขัวเราบ่เป็น ขัวใส่แล้วก็ตั้งน้ำเลยแล้วเนาะ
ตั้งน้ำโลด จะใส่เย็นกับ
เอาถ้วยมาใส่บ่
เออแล้วแหละ เรียบร้อย อ้าวพอ
เอาถ้วยมาไหมถ้วยมา
นะ
ถ้วยมาใส่นี่
อย่าไปเหยียบใส่บนน้ำป้าเลย
ถ้วยใหญ่นะลูก มื้อไหนเด็กๆนะ
บ่มีพอ
นาเบียนาเบียปีเบีย
สบายดีไหม
สบาย
กินบ่ขนมนะ ทุกคนเอ้ยเพื่อสิได้เป็นขนมบ่แม่นง่ายเด้อ โอ้โหโพ มาปั้นมาเนี่ย
เอามาปั้น
แม่ละสละไมเฮือนแม่
เห็นหมูเด่น
ปั้นให้มันอันนั้นซะก่อน
โอ้ยดีใจหมูเด่นดีใจโอ้ย
โอ้ยแล้วห้องลูกนะ
โอ้
ของน้องนาเบีย
นี่
ไม่อ่านสม
กิจกรรมวันหยุดพี่น้อง พาเด็กๆเฮ็ดขนม
มันจะมาจิบ
ลงทุนบ่หลายดอกพี่น้อง ลงทุนประมาณ30 40 40พันนี่แหละ
จะเป็นน้อยเถอะลูก
ปั้นปั้นนี่แม่บอก
เฮ็ดกิจกรรมพาเด็กๆเฮ็ดกิจกรรม
ปั้นปั้นปั้น
ปั้นขนม กินของไผของมันเด้อบ่นาเบีย
จับกำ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 
เจ้ากินของเจ้า
นี่กำกำเอากำกำ
กินของข่อย
แก้มมันแดงกันนะ
แก้มแดงอ่องตองน้องนาเบียนะ
นี่ลูกนี่เฮ็ดได้นี่เฮ็ดเป็นมนแบบนี้เอ้า
เอาคันห่อนเลยนะนี่
เฮ็ดเป็นมนแบบนี้
ปล่อยลอยแก้มน้องปล่อยลอย ปล่อยลอยแก้ม
เฮ็ดเป็นมนๆลูกเห็นบ่น่ะ
นี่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 อย่างนั้นนี่ นี่ล่อล่อปะนี่ล่อ ล่อ โอ้ย ซ้ำสีเข้ม ขนมนะมันจะเอารสเข้มได้พี่น้อง
เอ้าโมเมนต์เข้มเกลือได้
เข้มขี้มือ
เอามาใส่กัน
มันจะเข้มขี้มือ
ใหญ่โพดบ่ไม่พอดี
แป้งแล้วแล้วก็ใส่แล้วเด้ มันก็เลยเข้าบัวเข้ากันมันก็เลย เฮ็ดแทน
หรือว่าขัวเอา หรือเอาตัวนั้นลองเบิ่งก่อนนะเอาไปขัว ใส่
ป้ามันจะบกอนหาเพียง
บ่มันบ่ได้เยิงปานนั้นดิ
เนี่ย เห็นบ่ นอนบ่ นอนบ่แมวนอน หืม สบายดีป่ะลูก
แม่มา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  เต้นนะ
มันก็สิบ่งามมันได้ตุกมันสิมาหยุมาแหยะอยู่หั่นเด้มันสิเป็นหอยเออมันสิบ่กลมมันแบบว่ามันสิบ่งามหั่นเด้ นะทุกคนเห็นบ่
เออมันสิไปยิง
เออเด้เด้เด้มันสิบ่งาม น่ะ
เออ แต่ขนาดมันอยากใหญ่เนาะ
เออ
มันอยากใหญ่โพดได้นี่นะเขาเฮ็ดได้น้อยหนึงเขาได้ มาต้มมันเลยใหญ่บัดนี้
เฮาเฮ็ดกินเองเนาะสุกแล้วนี่ ฟูแล้วทุกคนฟูแบบนี้แปลว่าสุกแล้วเด้อทุกคนเด้อ แล้วก็เอาต้นน้ำมาลงอีกนะตุก ตัวปั่นแล้วนะเอาลงบ่
เอาลงบ่หรือขัวใส่ก่อน ขัวใส่ก่อนเนาะ
อืม
ปั้นก่อน
อยู่บ่เป็นนะ
แม่
บ่ได้อยู่เป็นพนาย
ดื้อเนาะสูบักอันนี้
ตาแป้งเด้ ตาแป้งเอาที่เผามันสิบ่งามมันทาเบิ่งตัวนี้
ก็บ่งามเลยแล้วมันกินเองนะกินเองแต่ว่าท้ายมันสวย
ตรงน้องใส่ใส่บัด เออมันก็จะเป็นอันนี้
เต้น
อืม ก้อนมันใหญ่ๆเนาะ
เทียมมันสิเก็บกินเดี๋ยวนี้บ่
ว่ามันจะเอาแป้ง
ผมเบิ่งสไลเดอร์
จะนอนมันก็จืดได้เนี่ยมาตัวนั่งอยู่เนาะ
อืม
นี่แต่สไลเดอร์
แม่เป็นเท่าละ2%
นี่แต่สไลเดอร์สไลเดอร์ที่มือเนาะนาเบียเนาะ
อืมมีแต่ตัว
นี่บอกมันหน่อยอย่าเว้ามันน่ะเนาะ
อืม
มันเว้าอย่างไร อย่าเว้า อย่าเว้าอย่างไร อย่ามาเว้าอันนี้
เนี่ยมันแซ่บโพด พี่น้องซีมันก็เด้อ
หาตัวเย็น
มันมีดอกอัญชัน
บ่หาตัวเย็นมันตัวฮ้อน
ไม่กล้ากะยาที่กล้า
นี่ใบเตย มันมีใบเตยกับดอกอัญชันเด้อทุกคน อันนี้ใบเตยเนาะมากินน้ำกัน
กินเอา
วิธีกินแม่จะกินแบบคำหนึ่งโลดเด้อกินคำแบบนี้
ทำไงก็ได้
อืม
อืม
เริ่มแผ่สายว่ะ
เจ้าว่าแม่
ใส่น้อย
อืมแต่ก็แซ่บเว้ย
อืมมันคือขนมมกเลยพี่
อร่อยอ่ะทุกคน
กินนะ
เยี่ยม
เอาคือหยัง
เที่ยงก็ได้
อร่อย เหมือนภาคก็กินข้าวบ้านนี้ภาคกินขนม
คือขนมมกแล้ว
เอามาเพื่อนชวนกินเนาะ แล้วก็โป๊กความไม่เอา แต่ไม่กินแล้วจะกินที่ยัง
ไอ้กะ
อ๋อใบเตย
ไอ้เบียร์
ใบนี้เป็นดอกอัญชัน
กินบ่เนี่ย
อาจารย์
เขาใส่สีจากธรรมชาติทำบริษัททำบริษัทสีผสมอาหารเลยทุกคน เนาะ อันนี้คือดอกอัญชันเหตุผลที่ปลูกดอกอัญชันก็คือเห็ดขนมต้มขาย แต่ก่อนเนาะเราจะเห็ดขนมต้มขายเห็ดขนมมานาขนมโคกขายเนาะ ก็เลยปลูกดอกอัญชันแล้วก็ปลูกเตยตะกี้เตยเราไปคอหอบบ้านตุก เห็ดขนมเราไปคอเตยหอบบ้านแล้วก็พอดีได้มาปลูก อันนี้สีดอกอัญชันทุกคน แซ่บ กินเองกินเอง วันหยุด ว่าปันเพิ่นไปทำงาน
<laughs> ทำกูมือไอ้เนี่ยเรื่องเด็กกลัวอะไรนะ
อร่อย ผ่านบ่ทุกคนผ่านบ่ ผ่านอยู่บ่ ผ่านเนาะ
ทางคอมเมนต์มา คอมเมนต์อะไรเขาจะว่า
โอเคทุกคนนะปัจจุบันสิขอจบคลิปไปสำนี้ซะก่อนสำหรับมื้อนี้กะกิจกรรม วันหยุดของเราก็คือแบบพาเด็กๆเฮ็ดขนมข้าวต้มแหละทุกคนพอเฮ็ดกินเองเนาะ
เด้อยามเด้อ
เล็กน้อยก็ปั้นซอยแหละทุกคน
ยามเด้อ
แต่มันก็ บ่ได้สกปรกดอกเพราะว่าเราล้างมือสะอาดแล้วเนาะทุกคนเนาะอย่างเราก็เฮ็ดกินเองเราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะทุกคน โอเค ทุกคนสำหรับมาเท่านี้กะขอจิ้วชีเดี๋ยวขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อทุกคนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง บ๊ายบายวันใหม่ วันใหม่บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายน้องเมย์
บ๊ายบายน้องเมย์บ๊ายบาย
จุ๊บบ๊ายบาย
น้องเมย์น้องเมย์
บ๊ายบายจักแซ่บบ่แซ่บ จุ๊บจุ๊บ
แซ่บบ่
ไว้ลูกวะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บอร่อยอร่อย
ไปนอน
อร่อยไหมคะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
มึงเนี่ยน้องเมย์นะซูเต็มมือ
ว้าโถ
เอาแม่ไปให้พ่อใหญ่ช่วยกินนะลูก มีกล่องใส่บ่
ปวดเหี่ยอีกแล้ว
เขาจิวเสียกล่องมาใส่แบ่งไปให้
เอาบ่บี
พ่อใหญ่สวย ให้ตะควรกินน้ำเนาะ
เหี่ยบ่
เดี๋ยวแม่
อืม